สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Apollo Go ซึ่งเป็นแผนกขับเคลื่อนแท็กซี่ไร้คนขับของบริษัท Baidu ที่เป็นตลาด Search Engine ในประเทศจีนถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมียอดทางการตลาดมากกว่า ห้าสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มีการรายงานว่ากำลังดำเนินการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ เนื่องจากต้องการขยายฐานธุรกิจให้กว้างออกไปจากประเทศจีน ซึ่งขณะนี้มีการหารือกับบริษัทหลายแห่งเพื่ออำนวยความสะดวกในการเติบโต ตามการรายงานยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกด้วยว่าบริษัท Baidu ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถแท็กซี่ไร้คนขับในประเทศจีน หลังจากดำเนินการทดลองภายในบริษัทมาหลายปี ในที่สุดบริษัทก็ได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแล ให้ติดตั้งรถแท็กซี่ไร้คนขับเชิงพาณิชย์ในภูมิภาคต่างๆ รวมทั้งปักกิ่งและอู่ฮั่น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไร้คนขับในจีน นอกจากนี้แล้ว Apollo Go ของบริษัท Baidu ยังประสบความสำเร็จอย่างมากในประเทศ โดยในช่วงเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาบริการดังกล่าวได้ให้บริการผู้โดยสารไปแล้วกว่า เจ็ด ล้านเที่ยว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของผู้ใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น และการผลักดันการขยายตัวในระดับนานาชาติ สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่กว้างขึ้นของ Baidu ที่จะยกระดับความสามารถทางเทคโนโลยีและการมีอยู่ในตลาด อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้บริหารล่าสุดของบริษัท ยังส่งสัญญาณถึงการมุ่งเน้นใหม่ในด้านนวัตกรรมและประสิทธิภาพการทำงานอีกด้วย